ดูการเปลี่ยนแปลงของโลหะนะฮะแล้วก็ยุบย่นยับย่อเห็นไหม แล้วดูโลหะที่ผมยิงเป็นเป็น guideline ขึ้นไปดีเพื่อนนะ อายุพระเก้าสิบปีมันไม่มีหดเหี่ยวได้ยังไงพระพวกมันนะ เนี่ย ผมถึงบอกว่าเพื่อนดูแขนเลยเนี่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 ยดูแขนเนี่ย เนี่ย ดูดิฮะเนี่ย อีกอันหนึ่งตึงเป๊ะเลยเห็นไหมน่ะมันเล่นกันน่ะ โลหะตึงมันไม่มันไม่ได้คิดผมบอกสูตรของมันไปว่าเอาปีพศสองห้าหกแปดขึ้นตั้งนะ แล้วเอาปีพศสองสี่หกเก้าเนี่ยไปลบนะ โลหะเหลือเท่าไหร่คืออายุของโลหะนะฮะเนี่ย แล้วพี่พี่เพื่อนจะไปเก็บพระตามมันได้ยังไงดูนี่เนี่ย ดูโลหะที่เนี่ยมันแตกต่างกันไหมเนี่ยอีกองค์หนึ่งคืออะไรฮะปีพศเดียวกันสองสี่หกเก้าเหมือนกันแต่ดูโลหะสิ ดูโลหะที่เนี่ย อีกอันหนึ่งตึงเป๊ะอยู่เลยนะฮะ เนี่ยอีกอันหนึ่งยุบย่นยับย่อแล้วเห็นไหมเนี่ย อ้าวเดี๋ยวหาว่าแกล้งเขาดูฝั่งนี้ก็ได้อ้าวเนี่ย เนี่ยนะฮะมันมีตรงไหนตึงเนี่ย ดูนี่ฮะเนี่ย มันไม่มีตึงแล้วนะฮะเอาดูแค่บัวนี่ก็ได้เอาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูบัวเนี่ยเอา พี่พี่เพื่อนดูนี่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตรงสองสี่หกเก้ากันก็ได้เนี่ยดูตัวหนังสือดิตัวหนังสือก็หดแล้วเห็นไหมน่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วไปเล่นบ้าจี้ตามมันได้ยังไงอ่ะ บอกให้ยิงขึ้นจอเลยเวลามันไลฟ์กันนะมันมีกล้องกันไหมแต่คนที่มันสายเดียวกันนะมันมีอยู่แล้วนะมันกล้าขยายไหมล่ะ มันกล้าขยายพี่เพื่อนดูไหมมันไม่กล้าหรอกเพราะอะไรไหม ก็เหรียญมันไม่มีออกไซด์เลยที่มันยิงขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนตัวอย่างที่ผมเอาขึ้นไปให้พี่ๆเพื่อนดูนี่แหละนะก่อนที่จะเปรียบเทียบเห็นไหม โลหะมันตึงมันจะเป็นพระเก่าได้ยังไงนะฮะ ไอ้ที่พวกเห่าหอนเนี่ยมันเคยเห็นบ้างไหมน่ะมันไม่รู้หรอกเนี่ยมันเล่นกับโลหะตึงด้านซ้ายมือน่ะเห็นไหมน่ะ เนี่ยที่บอกว่าเอาตัวอย่างให้เพื่อนดูอะนะฮะ ที่มันเห่าหอนบ๊อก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 กันน่ะเนี่ย เนี่ยพี่เพื่อน มันเล่นโลหะกันอย่างนี้เนี่ยมันเล่นโลหะตึงนะฮะแต่ผมไม่เล่นผมเรียก